ชาติไทยนะครับ
และขอเสียงกรี๊ดให้กับทีมชาติรัสเซียด้วยค่ะ
เรียกว่าวันนี้นะครับนักตบสาวทีมชาติไทยทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ดีที่สุดเลย
และอย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
เรียกว่าสูสีมากเลยนะฮะ
ในวันที่ เก้า แล้วก็วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เรายังมีการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองนะครับทุกคนสุดยอดมากๆ วันนี้เรียกว่าเสียงเชียร์ในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากของเราก็หึ่มไปทั่วประเทศนะครับแต่ว่าการแข่งขันเรายังไม่จบนะครับเรียกว่าเรามีจนถึงวันที่สิบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับแฟนๆทุกคนก็จะได้พบกับโปรแกรมในวันพรุ่งนี้วันที่เก้ากรกฎาคมค่ะ
ใช่แล้วนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาบราซิลนะครับจะพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา USA จะพบกับรัสเซียครับ
และงานนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน เอสโคลา
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
วัตสันประเทศไทย
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
เมเจอร์ซินิเพล็กซ์
บริษัท พี เอ็ม Center จำกัด
บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
อาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงิน
บี ดี เอ็ม เอส
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
การกีฬาแห่งประเทศไทย
กรุงเทพมหานคร
สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ใจดีของเราเลยครับ
และต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะรวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนงอย่าลืมกลับมาพบกันอีกครั้งในวันที่เก้าและวันที่สิบกรกฎาคมนี้มากันเยอะๆ